ส่องโมเมนต์กัปตันเลี้ยงน้องเกลแสนละมุน ยืนหนึ่งพี่เลี้ยงดีเด่น ต้องขึ้นแท่นพี่เลี้ยงดีเด่นให้กับบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์สำหรับนักแสดงหนุ่มกัปตันชลธรหลังจากที่เจ้าตัวคบหาดูใจกับแฟนสาวรุ่นพี่พลอยชวพร เพื่อนสนิทของแม่ชม ก็ได้มีโอกาสสนิทกับครอบครัวซุปตาสาวชมพู่อารยา เข้าออกบ้านไปเล่นกับหลานๆทั้ง 3 คนสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลเป็นประจำล่าสุดค่ะสาวพลอยก็ได้แชร์โมเมนต์น่ารักน้ากัปตันสุดหล่อช่วยเลี้ยงน้องเกลพาอุ้มเล่นเดินชมนกชมไม้ ดูอบอุ่นละมุนหัวใจสุดๆ แถมดูหลานสาวตัวน้อยจะหลงรักน้าไม่เบา เพราะเลี้ยงและเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ